พีทครับพีทีโยโกฮาม่าครับเจอกับโตเรียบร้อยไปต่อครับพี่พีทเอาให้เข้าพี่เอาให้เข้าพี่อย่าหมุนพี่ตรงๆไปก็ได้พี่อย่าหมุนพี่อย่าหมุนอย่าหมุนไปเรื่อยๆ
พี่พีท ออกนะครับ
เรียบร้อย รอดแรกพี่พีทได้ไปแล้วครับโอ้โห
ก็ อันนี้คะแนน รอบนี้เป็นเหมือน คะแนนเป็นเอกฉันท์นะ
ใช่ฮะใช่ดีครับดีครับไปเร็วมาเร็ว
ครับผมรู้สึกว่า แอบส่งกระแสจิตอะไรในใจหรือเปล่า
บ้าไม่มีเราให้ทุกคนแข่งด้วยความตั้งใจ
นะครับ
แตกเร็วหน่อยก็ดี
ในรอบนี้นะครับพี่พีทก็รับไปเต็มๆนะครับ คราวนี้พี่พีทเป็นคนไล่บ้าง
ถูก
นะฮะครับเต้คลองเรียน
เตะของเรียนเพิ่งซ่อมรถมาเมื่อกี้นี้
นี่ก็เปี้ย เพิ่งเปี้ยไปนะฮะแล้วก็อ่ะเต้มาแล้วครับ
ครับ
พี่พีทก็ตามนะครับ นี่พื้นเราแห้งหรือพื้นเราเปียกเนี่ย มากันเหมือนพื้นแห้งเลย นะครับอ๋อ
พี่พีทไม่ดีครับแต่ว่าคะแนนยังไงก็ตามพี่พีทดีอยู่ครับพี่พีทถึงแม้ว่าจะตรงยังไงคะแนนก็ยังน่าจะโอเคอยู่ครับโดนตัดไปบ้างนะครับตอนนี้ โอ้
เรียบร้อยไหม
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยนะครับ
โอ
เดี๋ยวไพรอน้ด้วยนะครับพี่เต้ครับพี่เต้ครับไพรอนอยู่หน้ารถครับพี่